สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ สมาชิกของช่อง นิยายวายฟังฟินฟินของปริยวิศว์นะครับ อดีตรักจอมราชัน ในวันนี้ ขอเสนอเป็นตอนที่ 58 ที่มีชื่อตอนว่า พระราชวังเดิม ก่อนจะไปฟังนิยายสนุกๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปริยวิศว์ด้วยนะครับ กดเข้าไปฟังนิยายวายเรื่องอื่นๆกันด้วยนะ ผมเหยียบคันเร่งแล้วขับเคลื่อนรถ ออกจากกรุงเทพมุ่งหน้าสู่เมืองตราดตั้งแต่เวลา 10:15 น.ถึงตัวเมืองตราดประมาณ 14 นาฬิกาเรียกว่าขับรถกันแบบไม่แวะพักที่ไหนกันเลย ด้วยความใจร้อนและตอนนี้กำลังมุ่งหน้าสู่วัดป่าอินทาราอย่างใจจดใจจ่อ ทางเส้นนี้แหละที่ผม เป็นกังวล แม่โทรไปบอกพี่นักรบแล้วว่าพวกเรากำลังจะเข้าไปกราบหลวงลุง ให้อยู่รอก่อน และห้ามบอกอินทาราว่า เรากำลังเดินทางไปที่นั่น พี่นักรบนะพี่นักรบ ทำน้องได้ ขับรถเรื่อยไปตามถนนที่คดเคี้ยวลึกเข้าไปในป่าเส้นทางที่แสนทุรกันดาร ไม่น่าเชื่อว่านี่จะเป็นเส้นทางที่เคยเป็นถนนก่อนเข้าไปสู่เมืองหลวงของแคว้นที่เคยถูกสร้างให้เป็นพระราชวังมาก่อน นึกเรียงร้อยเรื่องราวที่เคยประทับอยู่ในความฝัน ถนนเส้นนี้เคยเป็นถนนที่เจริญรุ่งเรืองมาแต่ช้านาน ถนนสายนี้ก่อนจะถึงตัววัดเคยประดับประดาด้วยดอกไฟจุดตะเกียงตามทางเดิน เมื่อครั้งงานเทศกาลดอกไม้ไฟแห่งกำแพงเมืองหลวงประจำปี และนั่นเป็นคืนแรกที่ผม เอ๊ะ ไม่ใช่สิ ที่แม่ทัพวรมันได้พบกับเจ้าม้าพยศน้อยอินทารา เสื้อผ้าหน้าผมรกรุงรัง ไฉนทำท่าทีเป็นจองหอง หรือคิดเปรียบตัวเองเป็นดั่งทอง มิเมียงมองชายตา และตัวข้า ว่าต่ำตม ผมนึกไปแล้วก็เผลออมยิ้มไปด้วย เด็กตัวมอมที่มาจากที่ไหนไม่รู้ มายืนเก้เก้กังกัง อยู่ในงาน แถมยังทำตัวหยิ่งไม่มองใคร มีความสุขทุกครั้งที่นึกถึงเรื่องราวในฝัน มันเหมือนกับฉากรักในละครหลังข่าว ที่พระเอกได้พบกับนางเอกเป็นครั้งแรก ผมจำไม่ได้หรอก ว่าตอนนั้น ผมรู้สึกยังไง หรือผมคิดอะไรอยู่ รู้แต่ว่าพอนึกถึงตอนนั้นแล้ว ผมมีความสุข ยิ่งตอนนี้ผมกำลังขับรถผ่านจุดที่เคยเป็นเหมือนคอกวัวเดิม อาจจะไม่มีอะไรมายืนยันได้ว่านี่เป็นคอกวัวนั่นจริงๆหรือเปล่า แต่ผมใช้ความรู้สึกสัมผัสได้ว่า มันคือที่ตรงนี้ที่ผม ร่วมรักกับอินทารา ในคืนวันฝนพรำ ก่อนจะทิ้งถุงผ้ากำมะหยี่ที่บรรจุด้วยเบี้ยจำนวนหนึ่งไว้เพื่อให้รักษาตัว แม่ทัพวรมันนี่ สุดยอดจริงๆ และแล้วในที่สุด รถของผมกับพี่กฤษ ก็เข้ามาจอดเทียบลานจอดรถของวัดป่าอินทาราเป็นที่เรียบร้อย สุดท้ายผมก็ไม่ได้หลงทางอย่างที่คิด ผมไม่ได้ถามทางจากแม่ และจากพี่นักรบเลยสักคำ จะบอกว่าขับรถคลำทางมาตามความรู้สึก จะมีใครเชื่อไหมเนี่ย ผมเปิดประตูรถให้แม่ ก่อนจะหิ้วกระเป๋าสัมภาระให้กับท่าน แล้วเดินตรงเข้าไปในศาลาเพื่อกราบหลวงลุง ที่คิดว่าคงนั่งรออยู่แล้ว เพราะเห็นรถของพี่นักรบที่ยังจอดอยู่ก่อนแล้ว พี่กฤษกับเจ้าพอดเพื่อนของผมเดินตามหลังมาติดๆ บอกตรงๆตอนนี้ผมตื่นเต้น ใจเต้นรัวมาก อยากจะพบหน้าอินทาราใจจะขาด แต่ก็ต้องข่มใจเอาไว้ จะทำตัวเป็นเด็กไม่รู้ความ เหมือนแต่ก่อนไม่ได้ เคยสัญญากับหลวงลุงไว้แล้ว ว่าจะใจเย็น แต่ก็ผิดคำสัญญาล่วงเกินเจ้าอินไปแล้วถึง2 ครั้ง พวกเราทุกคนเดินขึ้นไปบนศาลาที่มีภิกษุรูปหนึ่ง ท่านคือหลวงลุงของผมที่นั่งอยู่บนอาสนะ ที่ประจำของท่าน อย่างท่าทางที่สุขุม ถัดลงมาด้านล่างตรงที่นั่งของฆราวาสคือพี่ชายของผม พี่นักรบยกมือไหว้คุณแม่พร้อมกับกล่าวคำทักทาย แต่ก็ไร้วี่แววของยอดดวงใจของผม อินทารา ผมถอนหายใจดังเฮือกก่อนจะนั่งลงตรงหน้าเพื่อกราบนมัสการหลวงลุงอย่างนอบน้อม เหมือนรู้อยู่แก่ใจดีอยู่แล้วว่าเจ้าตัวเล็กต้องไม่อยู่ที่นี่ และคงตรงดิ่งไปที่เรือนนอนสัตตบงกฎของเขาอยู่แล้ว ถึงจะรู้อย่างนั้นก็ยังแอบหวังว่าเขาน่าจะอยู่แถวนี้อยู่ได้ พี่กฤษปรีเข้าไปนั่งข้างพี่ชายผมก่อนจะถามไถ่เกี่ยวกับเรื่องราวสำคัญของที่นี่อย่างตื่นเต้น ก็อย่างว่า เพราะพี่เขาไม่เคยมาที่นี่มาก่อน ส่วนเพื่อนผมที่นั่งข้างคนขับ ออกจะดูเหนื่อยกว่าคนขับเยอะ ถ้าจะให้เดาคงหลับจนคอพับคออ่อนมาตลอดทางแน่ๆ ผมไปหาน้องได้หรือยังครับแม่ ผมกระซิบถามแม่ในขณะที่ทุกคนกำลังพูดคุยกันอย่างออกรส ยกเว้นไอ้พอดเพื่อนผม ที่ทำท่าเหมือนยังไม่ตื่นอยู่เลย จนทุกคนหยุดการสนทนาแล้วหันมามองผมกันเป็นตาเดียว ใจเย็นลงหรือยังพ่อ ครับหลวงลุง เนอะแม่ <laughs> นิดหนึ่งเจ้าค่ะ โหแม่ อะไรกัน ต่อหน้าต่อตาพระเจ้า ยังจะกล้าให้แม่พูดปดอีกเหรอจอมทัพลูก ก็ผมว่าผมใจเย็นลงเยอะแล้วนะ แล้วทุกคนก็หัวเราะคิกคักกันใหญ่ ผมเลยต้องเอามือกุมขมับตัวเอง พร้อมกับบ่นพึมพำว่า มันนิดเดียวเอง ผมใจเย็นลงได้แค่นิดเดียวเองเหรอ ไม่อยากจะเชื่อเลย งั้น ผมไปแล้วนะครับ ผมว่าแล้วก็ลุกพรวดพราดขึ้นทันที เตรียมจะวิ่งใส่เกียร์หมาอยู่แล้วแต่แม่ดันเบรกผมเอาไว้ อีกครั้ง เอา แล้วกันสิ จอมทัพ น้องกลับมาบ้านตัวเองยังไม่ทันข้ามวันเลย ใจคอลูกจะไม่ปล่อยให้น้องเป็นอิสระหน่อยเหรอลูก ก็ ผม คือ ผมเลิกลักอยู่พักใหญ่ ถ้าจะบอกว่าคิดถึงออกไปตรงนี้ไม่รู้มันจะเหมาะหรือเปล่า ต่อหน้าพระเนี่ยนะ มัวแต่อ้ำอึ้งอยู่ได้ ไม่ไปแล้วเหรอ โดนแซวหน่อยถึงกับไปไม่เป็นเลยเหรอน้องเรา ฮ่าฮ่า จากนั้นทุกคนก็เลยหัวเราะผมลั่นศาลากันเลยทีเดียว อะไรทำให้คนอย่างผม ท่านจอมทัพเสียอาการได้ถึงขนาดนี้ นี่ครั้งแรกเลยนะที่ผมเขินจนหน้าชา เล่นออกไปไม่เป็นเลย อย่างพี่นักรบว่าจริงๆผมเลยได้แต่ ยืนอยู่ท่าเดิมเป็นนานสองนานเลย นึกแล้ว ว่าพี่จอมทัพต้องมาที่นี่ แพตตี้พูดน้ำเสียงอย่างสะใจ ที่ตัวเองเดาทางอีกฝ่ายถูกทุกอย่าง ก่อนจะตัดสินใจตามพอดมาที่นี่เมื่อไม่เห็นอีกคนที่ตัวเองไปนั่งดักรอที่หน้าคณะตั้งแต่เช้าแต่ก็ไม่เห็นแม้เงา แล้วเอาไงต่อดีอะแก บุกเข้าไปเลยดีไหม อย่างโง่ดีวะ ยังไม่เห็นอีอินเลย รอให้เห็นหน้ามันก่อนดิ คราวนี้แหละ ฉันจะแฉมันให้หมดเปลือกเลยคอยดู แฉว่าอะไรเหรอวะแก โอ้ยก็แฉว่ามันเป็นอีบ้านนอกอีตอแหลงี้ล่ะมันน่ะหน้าด้านแย่งพี่จอมทัพไปจากฉัน เพราะเวรกรรมที่เคยทำไว้แต่ชาติปางก่อน ที่ทำให้ก่อเกิดแต่ความคิด อันชั่วร้าย ดลใจให้ทำแต่สิ่งไม่ดีกับผู้อื่นเสมอ แพตตี้จึงมีแต่จิตใจ ที่อาฆาตพยาบาท จองเวรจองกรรมต่ออินทาราไม่รู้จักจบจากสิ้น ถ้าฉันรู้ว่าบ้านมันอยู่ที่ไหนนะ ฉันจะไปเผาบ้านมัน คำพูดที่แสนร้ายกาจ หลุดลอดออกมาจากปากของแพตตี้อย่างไม่สะทกสะท้าน หรือกลัวต่อกฎหมายหรือบาปกรรมอันใด ทำเอาเพื่อนสาวทั้งสองต่างพากันจับมือกันแน่น ราวกับชั่งใจดูอยู่อีกครั้งว่าพวกเขาทั้งสองคน คิดถูกหรือผิดที่ตามผู้หญิงที่ร้ายกาจอย่างแพตตี้มาไกลถึงที่นี่ จบตอนที่58ลงไปแล้วนะครับ คุณผู้ฟังทุกท่านลุ้นไปพร้อมกับแอดหรือเปล่าครับ ตอนนี้ ลุ้นกันใหญ่เลย ในเมื่อตัวละครที่ชื่อแพตตี้โผล่ออกมาแล้ว เรื่องร้ายๆเรื่องน่าหมั่นไส้กำลังจะเกิดขึ้น อินทารา เจ้าตัวเล็กของเรา จะเป็นยังไงต่อไป โปรดติดตามรับฟังอดีตรักจอมราชัน ได้ในตอนที่59ในวันถัดไปนะครับ ก่อนจากกันวันนี้ ฝากให้คุณผู้ฟังทุกท่าน กดเข้าไปฟังนิยายเรื่องอื่นๆในระหว่างที่รอเรื่องอดีตรักจอมราชัน เข้าไปฟังกันให้เยอะๆเพื่อเพิ่มยอดวิวให้กับแอดเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อรักษาช่อง ปริยวิทย์นิยายเสียงนิยายวายฟังฟินฟินให้อยู่กับคุณผู้ฟังไปอีกนานๆนะครับ